ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกิตพลเดชวิสัยเอาละสิคราวนี้ใครจะรับผิดชอบนะครับกับการที่ต้องจ่ายเงิน ให้กับอดีตสส62 ล้านบาทนะครับ ก็คือ วันนี้นะครับ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน สั่งให้กกต.ชดใช้ค่าเสียหายแจกใบส้ม ให้กับคุณสุรพลนะครับจึงหลุดเก้าอี้สสเชียงใหม่62 ล้านบาทนะครับ ตอนแรกชั้นต้นตัดสินไปแล้ว ตอนนี้ก็อุทธรณ์ก็ยืนตามชั้นต้น ครับ คุณสุรพลเกียรติชัยกรนะครับเป็นผู้สมัครสสเชียงใหม่เขต8พรรคเพื่อไทย ก็ตอนนั้นก็ กกต.แจกใบส้มใบส้มเพิ่งมีครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ ก็ทำให้ คุณสุรพล พ้นไม่ได้เป็นสสแล้วก็มีการเลือกตั้งซ่อมก็ทำให้ คุณอะไรนะศรีนวล ได้มาเป็น นะครับ แล้วใครรับผิดชอบล่ะ ใครรับผิดชอบกกต.ต้องสั่งให้กกต.ใช้ค่าเสียหายกกต.มีเงินไหม แล้วกกต.มีเงินก็เป็นเงินของหลวงอะเนาะและคนที่สั่งอะ ไอ้คณะกรรมการกกต.ที่สั่งใบส้มจะรับผิดชอบอะไรไหม หรือไม่เกี่ยว ทำตามหน้าที่และเงิน62 ล้านเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกครับกับคนที่ เขาไม่ได้เป็นสส เขาต้องเป็นสส ไอ้60 ล้านนี่มันจิบจิบ62 ล้านนี่มันจิบจิบทำเขาเสียโอกาสอ่ะ คุณสุรพลเกียรติชัยากรนะครับ เขา รับการเป็นเขาลงสมัครตั้งแต่ปี 2535 นะครับ ได้รับเลือกตั้งมากที่สุด และเป็นพี่ชายของดร.ถาวรกิติชัยากรนะครับซึ่งเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเกิดปี 2482 นะครับจบศิลปศาสตร์สาขาพัฒนาสังคม มหาวิทยาลัยนเรศวรครับพะเยา ตอนนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยพะเยา แล้วก็ศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการท่องเที่ยวแล้วก็ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา แล้วก็ สมรสกับคุณเพ็ญพรเกียรติชัยกร นะครับซึ่งเป็นพี่สาวของนายวัชระจันตานนท์ เป็นสมาชิกวุฒิสภาแบบสรรหา ปี 2535 ครับลงสมัครสส โซนใต้ของเชียงใหม่สังกัดพรรคสามัคคีธรรม และก็รับเลือกตั้งต่อเนื่องมาหลายสมัย กันยายน 35 38 44 48 50 และ 54 โดยมีการเลือกตั้ง2สมัยที่นายสุรพลไม่ได้รับการเลือกตั้งก็ปี 39 แต่ได้คะแนน 90,555 คะแนน แล้วก็ปี 2562 ซึ่งได้คะแนนสูงสุดแต่กกต.เห็นว่าพฤติกรรมของนายสุรพลเข้าข่ายผิดพรบว่าด้วยการเลือกตั้ง เสนอให้สัญญาว่าจะให้เงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดสถานศึกษาสถานสงเคราะห์จึงมีมติสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครนายสุรพลเกียรติชัยากร ว่าที่สสเขต 8 เชียงใหม่พรรคเพื่อไทยไว้เป็นการชั่วคราว พอปี 2565 ศาลสั่งให้กรรมการเลือกตั้งชดใช้ค่าเสียหายแก่เขา 70 ล้านบาทเป็นค่าเสียหายค่าเยียวยาทำให้เสียชื่อเสียงจากดูถูกแจกใบส้มหลังจากศาลฎีกาพิพากษายกฟ้อง คดีบูชาเทียนว่าไม่ใช่ซื้อเสียง นั่นแหละครับคือประวัติของเขาแล้วมันยังไงอ่ะ แล้วจะทำยังไงอ่ะ แล้วกกต.จะว่ายังไงอ่ะ ครับ ผม ไม่เข้าใจว่าองค์กรนี้แหละ คืออยู่ๆไปให้ใบส้มเขาแต่แล้วก็เขาหาว่า ไอ้ข้อหาบูชาเทียนน่ะแล้วเสร็จปุ๊บไปขึ้นศาลศาลยกฟ้องอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะฟ้องกลับได้ไหมอ่ะ ก็ไม่รู้นะอันนี้จริงๆมันต้องคุยกันนะพวกนักกฎหมายพวก คนที่รู้เรื่องนี้พวกนี้ต้องมาคุยกันไอ้เรื่องใบส้มเนี่ย ใบส้มถ้าใช้ในทางผิดนะมันก็เป็นการ ประหารชีวิตทางการเมืองครับ คนไม่กี่คนนะที่เป็นกรรมการกกต.สามารถตัดสินผูกผิดได้ มันไม่ใช่นะ ไม่ใช่แล้วแค่เขานึกเอาอ่ะ แค่นึกเอาเองว่ามันผิด ก็ให้ใบส้มได้แล้วโอ้บาบอขอแตก จริงๆนะครับ แต่การเลือกตั้งครั้งหน้านะผมก็ว่าก็ได้กลับมาอีกคุณสือเนียนไม่มีสิทธิ์ได้หรอกแม้จะย้ายไปอยู่พรรคภูมิไทยก็เถอะภูมิใจไทยก็เถอะไม่มีสิทธิ์ได้เพราะครั้งที่แล้วที่ได้มาเพราะว่า แชมป์เขาไม่ได้ลงไงตอนนี้แชมป์เขาลงแล้วก็หลีกทางให้เขา แล้วพฤติกรรม แต่ก็ไม่รู้นะคนอาจจะชอบคุณศรีนวลก็ได้นะเพราะเขาพูดเหนือ เขาพูดภาษาเหนือ เวลาในสภาเขาพูดภาษาเหนือ มันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอะคนเหนือก็อาจจะชอบคนในพื้นที่ในเขตเขาก็อาจจะชอบก็ได้นะครับอันนี้ก็ อยากจะเล่าสู่กันฟังครับวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามไลฟ์ของผมเรื่อยๆขอบคุณมากๆแล้วก็ผมก็ ขอบคุณนะครับที่ช่วยซื้อกล้วยตากผมกล้วยตากผมก็ ซองละ5 ซอง200 บาทนะครับคือ1แพ็คแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยซื้อกระถางแคนตัสนะครับใบละ190เซตหนึ่งมี3ใบ490นะครับแล้วก็น้ำหอมครับอันนี้น้ำหอมยี่ห้อมนตานะครับ เป็นสายมูเตลู590 บาทมีคนรีวิวมาแล้วว่า กลิ่นหอมรันจวนใจจริงๆ ครับรีวิวมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาลงในเพจ คนที่มารีวิวต่างๆก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงจริงๆสำหรับท่านที่อยู่ในสายองค์พญานาคครับผมรวมสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผำครับผมสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะ สำหรับท่านที่บริจาคเงินนะครับสนับสนุนช่องก็บริจาคได้นะครับแบงก์ไทยพาณิชย์ บัญชีเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอก็ชื่อบัญชีผมเองนายกิจพลเดชวิสัยนะครับขอบคุณจริงๆก็มีคนบริจาค มาเรื่อยๆนะครับมีคนซื้อกล้วยตากเรื่อยๆมีคนซื้อ กระถางต้นไม้เรื่อยๆแล้วก็มีคนซื้อน้ำหอมเรื่อยๆขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจริงๆขอบพระคุณมากๆสินค้าทุกชิ้นนะครับผมพยายามจะพิถีพิถัน ใส่ใจ ทุกเรื่องราวนะครับเพื่อที่จะได้นำสู่ เพื่อนๆที่สนับสนุนผมไม่ให้ผิดหวัง นะครับสุดท้ายก็ขอบอกเราทุกคนว่าการเมืองมันเรื่องใกล้ตัวนะครับอย่าไป ห่างเหินกับเรื่องการเมืองเลยลงไปเจาะลึกแล้วก็อย่าให้นักการเมืองเขาหลอกเราได้ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็สุดท้ายก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าชีวิตก็ต้องสู้ครับปัญหาอุปสรรคมีเยอะแยะมีไม่เว้นแต่ละวันเพราะว่าเราเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมตายเมื่อไหร่ก็จบไปแต่ก่อนตายนี่ก็ทำอะไรดีๆให้เป็นประโยชน์บ้าง ก็ยังดีครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับด้าน